หนทางพารวย หนทางพารวย คิดเป็นก็เป็นสุขได้ คิดได้ก็มีแต่ร่ำรวย
สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวยค่ะ วันนี้พาไปดูการพัฒนาอาชีวศึกษาให้พร้อมทำงานในภาคอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกค่ะ ปัจจุบันทิศทางการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศที่ต้องเร่งปรับตัวให้ทันต่อเทคโนโลยี ทำให้ภาคแรงงานเจอปัญหาสำคัญคือ กลุ่มแรงงานวิชาชีพที่มีทักษะสูงยังขาดแคลน ทำให้ต้องเร่งผลิตและพัฒนากำลังคน โดยเฉพาะเยาวชนกลุ่มอาชีวศึกษาที่เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรม สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา จึงได้จัดโครงการผลิตและพัฒนากำลังคน สนับสนุนเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก เพื่อพัฒนาทักษะฝีมือให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากลตรงกับความต้องการของสถานประกอบการ และพร้อมเข้าทำงานใน สิบ อุตสาหกรรมเป้าหมาย เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกค่ะ
วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราเนี่ยเราเล็งเห็นถึงความสำคัญนะฮะในการผลิตและพัฒนากำลังคนเพื่อรองรับการเติบโต ในพื้นที่ของ อี อี ซี ฮะซึ่งเราทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะจนกระทั่งถึงปัจจุบันคือ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเราได้รับความร่วมมือ ต้องบอกว่าอย่างดีมากครับจากหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนชั้นนำซึ่งปัจจุบันก็ได้มีการฝึกอบรมนะครับหลักสูตรทดสอบสาขาช่างซ่อมรถยนต์ระดับหนึ่งครับแล้วก็อบรมทดสอบสาขาช่างควบคุมด้วยระบบ พี แอล ซี ระดับหนึ่งซึ่งเป็นหลักสูตรที่บูรณาการความรู้นะครับทั้งภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัติอย่างเข้มข้นครับโดยเราร่วมกับสถาบัน พัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบเก้า จังหวัดฉะเชิงเทรานะเพื่อผลิตบุคลากรที่มีทักษะ ที่ตรงกับความต้องการ กับตลาดแรงงานวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราเรามีการดำเนินกิจกรรมอยู่สองกิจกรรมนะฮะกิจกรรมที่หนึ่งก็คือเราพัฒนานักศึกษา อี อี ซี Model Type A ก็คือสถานศึกษาเนี่ยได้ทำความร่วมมือกับสถานประกอบการก็คือ เอ็ม โอ ยู กันภายใต้โมเดลที่ว่าเป็น อี อี ซี Model Type A นะครับแล้วก็กิจกรรมที่สองเนี่ยนะครับเป็นการยกระดับมาตรฐานสมรรถนะของครูนะฮะวิธีการดำเนินงานในเรื่องการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการการศึกษาดูงานการเข้าไปเรียนรู้ในสถานประกอบการเพื่อเติมเต็มองค์ความรู้และทักษะใหม่ๆนะครับที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมเป้าหมายใน อี อี ซี โดยตรงโดยเฉพาะในเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมและก็อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ครับ
สำหรับในการอบรมของหลักสูตรนี้เนี่ย คนที่จะมาอบรมนะครับสามารถที่จะมาได้ทุกสาขาไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นวุฒิอะไรก็ได้ณวันนี้เนี่ยคนที่มาเรียนเนี่ยคือเป็นนักศึกษาที่อยู่ในสาขาแมคคาทรอนิกโดยตรงโดยวิชาที่เขาจะได้เนี่ยก็จะเป็นการควบคุมมอเตอร์การ wiring สายแล้วก็ไปจนกระทั่งถึงการเขียนโปรแกรมซึ่งทั้งสามตัวเนี่ยในงานควบคุมอุตสาหกรรมเนี่ยจะต้องเอาไปใช้ในภาคอุตสาหกรรมทั้งหมดซึ่งเป็นมาตรฐานที่ถูกกำหนดขึ้นโดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานซึ่งนักเรียนเนี่ยจะต้องผ่านตัวนี้ในการอบรมเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสองส่วนตัวที่หนึ่งก็คือการสอบในภาคทฤษฎีซึ่งการสอบของภาคทฤษฎีเนี่ยจะเป็นสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยเป็นคนมาสอบเองผู้เรียนหรือผู้ที่ทดสอบเนี่ยจะต้องผ่านตัวนี้มาก่อนพอผ่านเสร็จแล้วจึงจะไปสอบในภาคปฏิบัติเพื่อเอาสองตัวนี้มารวมคะแนนกันแล้วก็สามารถที่จะเช็คตาม checklist ที่เขาประเมินผลสุดท้ายถ้าบทสรุปออกมาคือเขาผ่านเขาก็จะได้ใบประเมินตัวนี้ติดตัวเข้าไปพร้อมกับได้วุฒิการศึกษาที่เขาได้เรียนในสาขานี้เพราะฉะนั้นแน่นอนถ้าเขาทำตัวนี้ผ่านได้ภาคอุตสาหกรรมยอมรับแน่นอนเพราะว่ามันมีกฎหมายบังคับว่าถ้าคุณผ่านณโครงการ พี แอล ซี ระดับหนึ่งนี่ก็คือคุณก็จะได้เลเวลในเกี่ยวกับเรื่องของเงินอีกระดับหนึ่งซึ่งแตกต่างกับเงินเดือนตามกฎหมายบังคับก็คือได้วันเพิ่มมาวันละประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาทสำหรับโครงการของห้องนี้เนี่ยก็จะมีการพัฒนาไปที่ระดับเลเวลสองฐานเงินเดือนก็จะเพิ่มอีกที่ ห้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่นักศึกษาหรือผู้ที่อบรมเขาต้องการตัวนี้ในงานอุตสาหกรรม
ด้วยความที่เราพื้นฐานอาจจะยังไม่แน่น แล้วก็เรียนไปมันก็อาจจะมีข้ามขั้นตอนบ้างไม่รู้บ้างอะไรเงี้ยแล้วพอเป็นโครงการนี้รู้สึกว่ามันได้เริ่มใหม่ปูพื้นฐานแรกๆเล็กๆแล้วก็ได้คุยกับคนที่มีความรู้ค่ะแบบสงสัยตรงไหนก็อาจจะถามได้โดยตรง แล้วก็รู้สึกว่ามันก็โอเคกว่าการเรียนธรรมดาปกติค่ะถือว่าเป็นขั้นแรก ๆ เลยในการที่จะเข้าไปทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมในอนาคต
อยากเป็นผู้ออกแบบระบบ Automation ครับ สาขานี้เป็นสาขาที่แบบใหม่ครับ เข้ามาในไทยใหม่ ๆ ก็สนใจครับในเรื่อง robot แล้วก็ระบบ Automation ด้วย ก็เลยอยากจะเข้ามาศึกษาครับ มันเป็นโครงการที่ดีครับ เขาได้ปูพื้นฐานเรา แล้วก็ทำให้ผมมีพื้นฐานที่แน่นขึ้นครับ แล้วก็มี skill ที่พลิกแพลงใช้ได้อีกหลาย ๆ อย่างครับ อีกอย่างหนึ่งได้มีการสอบเพื่อทดสอบเราจะได้เป็นใบ cert ให้เราใช้ในอนาคตได้ครับ
จากการดำเนินโครงการนี้นะครับมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยพบว่าผู้เรียน ก็คือนักเรียนนักศึกษาเนี่ยได้รับประโยชน์อย่างมากมาย ด้านที่หนึ่งเนี่ยนะครับเขาได้รับใบประกาศนียบัตรนะครับหรือใบรับรองคุณภาพเป็นที่ยอมรับเป็นการเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับผู้เรียนในการสมัครงานครับข้อที่สองนะครับเขาจะมีโอกาสสูงนะครับในการที่จะได้ทำงานในบริษัทชั้นนำที่อยู่ในเขตพื้นที่ EEC ครับจากนั้นประเด็นที่สามเนี่ยนะครับคืออันเนี้ยจะมีรายได้เริ่มต้นที่สูงกว่านักเรียนนักศึกษาที่เรียนปกติครับแล้วก็ประเด็นที่สี่นะครับเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับสู่การเป็นบุคลากรคุณภาพในยุคของอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทักษะการแก้ไขปัญหา ทักษะในการทำงานเป็นทีมนะฮะทักษะในการสื่อสาร ทักษะในการที่จะใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันจะเป็น เครื่องการันตีที่สามารถที่จะก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกได้ แล้วก็สามารถที่จะเติบโตในสายอาชีพได้อย่างยั่งยืนแน่นอนครับ
พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าพบกับหนทางพาเที่ยวค่ะ
หนทางพารวย